ตัวคุณที่รักตัวเองมากขึ้นเนี่ย สถานการณ์ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนนะคะเดี๋ยวเรามาให้ไพ่ตอบคำถามนี้กันนะคะและขอให้ไพ่ให้กำลังใจสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ในตอนนี้ในเวลานี้นะคะคุณอยากที่จะกลับมารักตัวเองมากๆเลย คุณเหนื่อยมากเลยนะตัวคุณในเวลาเนี้ยคุณเป็นคนที่ทำอะไรทุกอย่างเพื่อคนอื่นมามากนะคะคุณคุณพยายามทุ่มเทคุณเป็นคนที่เวลารักใครอ่ะคุณรักมากแล้วคุณทุ่มเทมากคุณยอมเหนื่อยให้กับคนที่คุณรักได้อ่ะคุณจะ สิ่งคือคุณจะเป็นคนที่ต้องบอกว่า คุณสามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะ บุกน้ำลุยไฟ นะคะเก่งเรื่องการงานการหาเงินแต่สิ่งเดียวอ่ะที่มันเป็นปัญหากับชีวิตของคุณคือเรื่องของความสัมพันธ์ คือคุณเป็นคนที่แบบทำเพื่อคนอื่นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คนเหล่านั้นมันไม่ได้เห็นคุณค่าของคุณขนาดนั้นนะสิคะ ไพ่พลังงานหนึ่งดาบมันคือการทอดทิ้งการปล่อยการถอยห่างนะคะคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยค่ะ คุณต้องการในการอยู่กับตัวเองกลับมาโฟกัสตัวเองกลับมาดูแลในความแบบชีวิตของตัวเองให้มันมากขึ้นนะคะ ตัวของคุณณเวลานี้ คุณไม่อยากจะทำอะไรเพื่อใครละคุณอยากจะทำอะไรเพื่อตัวเองบ้าง คุณพอแล้วค่ะกับการที่จะต้องเป็นคนดีแล้วไม่มีใครเห็นค่าคุณอยากจะกลับมาดูแลตัวเองดูแลความรู้สึกต่างๆของตัวเองนะคะอะไรอะไรจะเกิดขึ้นคือคุณจะเริ่มในอยู่อยู่ในจุดของคำว่าช่างแม่งแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเรามาดูกันค่ะว่าถ้าหากว่าคุณเนี่ยกลับมาอยู่ในจุดที่แบบรักตัวเองมากขึ้น ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนล่ะคะ ในใบแรกเลยนะคะคุณก็จะมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นการทำให้คนอื่นรักเนี่ยมันยากมากเลยนะคะ การที่มันง่ายที่สุดมันคือการรักตัวเอง คุณจะอยู่ใน part ของการมีความสุขเล็กๆกับการมีชีวิตเป็นของตัวเองนะคะการดูแลตัวเองการกลับมาอยู่กับตัวเองอ่ะ อืมมันจะโอเค แต่คนที่มันไม่รักคุณน่ะเหมือนเขาจะโพสต์หรืออะไรในลักษณะที่เหมือนกับประกาศความรักของเขาหรือความสัมพันธ์ใหม่ๆของเขาตัวคุณเองก็ยังเจ็บปวดค่ะกับความสุขของคนอื่นที่ที่เขาได้แบบไปเริ่มต้นแล้วอ่ะแต่คุณยังจมปลักอยู่ที่เดิมคุณเองอาจจะยังเฟลอยู่นะคะในช่วง สองสาม เดือนนี้แต่หมอรู้สึกว่า คุณน่ะจะตัดใจโดยการบล็อกการติดต่อหรือไม่สนใจข่าวสารพวกนั้นน่ะคือคุณคุณพอคุณอยู่ใน part ของความเจ็บปวดจากการเห็นว่าแบบเออเขาไม่ได้สนใจคุณนะเขายังดูมีความสุขทั้งๆที่คุณกำลังเศร้าคุณจะตัดการรับรู้เรื่องราวเหล่านั้นคุณจะกลับมาโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้นคุณจะบล็อกไปเลยอ่ะไม่รับรู้ไม่ไม่อะไรกับใครทั้งนั้นน่ะ คุณจะกลับมาสนใจใน part ของตัวเองนะคะคุณจะบล็อกทุกช่องทางที่จะเห็นข่าวสารพวกนั้นเลยทีนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คุณจะมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นนะคะ ไพ่พลังงานหกถ้วยเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่การกลับมาของคนเก่านะคะแต่มันหมายความว่าคุณจะมีความสุขกับสิ่งรอบๆข้างมากขึ้นคุณเสียคนที่ไม่ได้รักคุณไปหนึ่งคนใช่ไหมคะแต่คนที่รักคุณน่ะมันมีเยอะแยะมากมายเลยคุณจะมองเห็นคนที่รักคุณเขาจะมีการติดต่อคุณเขาจะมีการทักหาคุณเขาจะมีการแบบ พยายามเข้ามาถามว่าคุณเป็นยังไงโอเคไหมหรือพยายามในการที่จะช่วยเหลืออะไรบางอย่างกับคุณนะคะสังคมในปีนี้ของคุณน่ะหลังจากที่คุณตัดขาดจากคน toxic อ่ะคุณจะเจอคนที่เป็นกัลยาณมิตรมากขึ้นนะคะคุณจะกลับมามีความสุขกับตัวเองมากขึ้นเห็นไหมคะสิบเหรียญแสดงว่าคนที่เป็นคำว่ามิตรของพวกคุณเนี่ยนะคะจะนำพาในเรื่องของการเงินคุณจะมีโอกาสในเรื่องของการเงินการงานที่มันมีมากขึ้นนะคะจากคำว่ากัลยาณมิตรโดยรอบอย่างที่บอกค่ะ คุณตัดชิ้นเนื้อร้ายในชีวิตออกไปหนึ่งชิ้นทีนี้กลายเป็นว่าชีวิตของคุณน่ะมันกลับมาดีขึ้นได้ คุณน่ะจะอยู่ใน part ของการตั้งต้นชีวิตใหม่ ทีนี้ขอถามเลยว่าชีวิตของคุณจะอยู่ใน part ไหนคะ คุณจะไม่เอาตัวเองไปอยู่ในจุดของคำว่า toxic อีกต่อไปคนไหนที่มันไม่โอเคกับชีวิตของคุณคุณจะสามารถตัดคนแบบนี้ออกไปจากชีวิตได้ แล้วหลังจากนั้น คุณจะมีโอกาสในการมีความรักครั้งใหม่เอาไพ่ซูมเลยทีนี้นะคะคุณจะมีโอกาสมีคนใหม่ๆเข้ามามีโอกาสเป็นคนต่างชาติต่างภาษาคุณเตรียมตัวเจอรักที่สบายใจได้เลยนะคะ คุณผ่านมรสุมมรสุมชีวิตในช่วงปีก่อนมาเยอะแล้วแต่ก็ต้องพูดเลยนะกว่าที่คุณจะได้เจอคนดีๆเนี่ยโอ้โหคุณผ่านมาเยอะมากจริง กว่าที่คุณจะได้เจอนะหมอมองว่าน่าจะแบบหลังเดือนเมษาเป็นต้นไปถึงจะมีโอกาสได้เจอคนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาเป็นคนที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนเป็นคนใหม่ๆในชีวิตไม่ใช่คนเก่าๆค่ะนะคะคุณจะมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆในชีวิตเป็นคนที่สบายใจอ่ะ พูดถึงคนเก่า เหมือนกลายเป็นสัมภเวสีเลยนะคะเป็นสัมภเวสีที่วนเวียนในชีวิตของคุณคุณไม่นึกถึงแล้วเขาจะกลับมาค่ะ เขาไม่นึกถึงแล้วเขาจะวนกลับมาเขาจะมาขอโอกาสจากคุณนะเขาจะมาขอโอกาสจากคุณเพราะเขารู้สึกว่าตัวคุณน่ะตอนนี้ vibration ของคุณมันดูดีขึ้นนะคะโดยภาพรวมคุณดูร่าเริงคุณดูมีความสุขกับชีวิตของของตัวคุณมากขึ้นตอนอยู่กับเขาคุณ toxic น่าดูเลยคุณดูเป็นคนงี่เง่าบ้าบอคอแตกคุณดูเป็นคนที่แบบร้ายกาจมากๆแต่พอคุณออกมาเนี่ยคุณกลายเป็นคนที่มีความสุขแล้วจนแบบ อุ้ยเขาปล่อยคุณไปไม่ได้เขาอยากได้คุณกลับมา แต่ คนใหม่ของคุณน่ะมันเป็นคนที่คุยแล้วสบายใจเป็นคนที่ทำให้คุณน่ะ ดีขึ้นนะคะเป็นคนที่สามารถมาเคียงข้างคุณได้แต่ก่อนน่ะคุณต้องการคนที่มาซับคนแต่ก่อนคุณต้องการคนที่มาเติมเต็มแต่คุณรู้แล้วค่ะว่ามันไม่มีใครสามารถมาเติมเต็มชีวิตเราได้หรอก มันมีแต่คนที่เคียงข้างเราได้การรอคนมาเติมเต็มหัวใจของคุณมันเหมือนแก้วน้ำที่มันไม่มีน้ำอ่ะมันโหยหาความรักตลอดเวลาแล้วยิ่งคุณตามหามันเหมือนมันไม่เต็มสักทียิ่งคุณไปให้เขาคุณก็ยิ่งขาดแต่พอตอนนี้คุณกลับมารักตัวเองอ่ะคุณกลับมามีความสุขกับชีวิตของตัวเองได้คุณสามารถเลือกได้เลยค่ะว่าคุณอยากจะเอาใครมาแล้วคนใหม่ที่เข้ามามันเข้ามาในเวลาที่ใช่ที่เหมาะเจาะจริงๆเข้ามาเจอกับคุณในเวอร์ชั่นที่คุณเองก็เริ่มรักตัวเองมีความสุขกับตัวเองไม่โหยหาความสุขกับใครแล้วคนคนนี้จะเข้ามาอยู่เคียงข้างมา support มาเป็นเพื่อนคู่คิดกับคุณและเป็นพลังงานที่คอยผลักดันกันและกันให้ไปเจอแต่เรื่องที่ดีๆไม่ใช่เป็นพลังงานที่เหยียบกันเอาชนะกันแบบเดิมไม่เอาอีกแล้วคุณคุณเข็ดกับความรักแบบนี้แล้วเพราะฉะนั้นความรักครั้งใหม่ของคุณมันจะไม่มีคำว่า toxic ค่ะมันมีแต่คำว่าเกื้อกูลดูแลซึ่งกันและกันแล้วเขาจะมาในพลังงานแห่งการที่พร้อมจะเข้ามาดูแลหัวใจของคุณให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มีความสุขมากยิ่งขึ้นเพราะตัวคุณณเวลานี้เป็นคนที่มีความสุขอยู่แล้วคุณเป็นคนที่รักตัวเองมากขึ้นอยู่แล้วพลังงานแห่งความดีของคุณความที่เต็มในความรักตัวเองของคุณเนี่ยมันจะดึงดูดค่ะมันจะดึงดูดคนดีๆเข้ามาและเป็นคนที่พร้อมที่จะเคียงข้างและให้กำลังใจคุณค่ะ